โอเคครับผมวันนี้อยู่กับเกม Football Manager 2022 นะครับ วันนี้เราจะมาเซตแผนกันนะครับ โอเคครับ อยู่ในส่วนของการเซตแผนนะครับ นี่แผนที่ผมใช้จะเป็น 4-2-3-1 นะครับ แล้วก็กองหน้าผมจะใช้เป็น AF นะครับ Advanced Forward ส่วนนี้ผมจะ edit เป็นแบบนี้นะครับ ให้ออกจากตำแหน่งเพื่อหาช่องว่าง แล้วก็เน้นทำประตูเป็นหลักก็คือยิงทุกโอกาสที่ทำได้ ส่วนของ IF Inside Forward ก็จะเป็นดันขึ้นหน้าแล้วก็หุบเข้าในครับ เพราะว่าผมใช้แบ็คในการเติมแบ็คซ้ายจะเป็นตัดเข้าในทำประตูเมื่อแน่ใจ ถ้าใช้เป็นทำประตูเป็นหลักเนี่ยเขาจะบ้ายิงไปหน่อยแล้วจะไม่ส่งให้กองหน้าเลย ตรงส่วนนี้มันก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเปิดบอลจะเลือกไม่ได้ กองกลางน้องเบนเดวิสเราออกจากตำแหน่งเพื่อหาช่องว่าง เขาจะเล่นเป็นตัวรุกแล้วก็คอยส่ายซ้ายขวาอะไรเงี้ยเพื่อหาช่องว่างในการดันขึ้นหน้าไป หรือทำประตูอะไรเงี้ยแล้วก็จะเลี้ยงให้น้องให้ปกติเปิดบอลไม่เปิดเพราะอยู่ส่วนด้านหน้าจ่ายแบบผ่านรับความเสี่ยงต่อเป็น วิงเกอร์ซีเกตก็จะยืนริมเส้นจะไม่ได้หุบเข้าในครับ เพราะว่าแบ็คฝั่งขวาเราจะไม่ได้เติมแบ็คฝั่งขวาเราจะเป็น invert คือจะเป็นเหมือนหลังสามมากกว่า เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องมีความเป็นแบ็คผสมวิงแบ็คขึ้นลงหน่อยแล้วก็จะเลือกเป็นเปิดบอลจากเส้นหลังนะครับ เพราะว่าพอไปข้างหลังปุ๊บแล้วก็จะตบเข้ามาให้เซนเตอร์ แล้วพอเราเลือกเซตเป็นแบบเปิดต่ำไว้ จะคล้ายๆกับการปาดบอลเข้าไปแล้วก็ทำประตูเมื่อแน่ใจครับ แล้วก็รับความเสี่ยงมากขึ้น พยายามจ่ายเสี่ยงได้ กองกลางไม่มีอะไรมากครับ พยายามให้เขารักษาตำแหน่งครับ เพราะว่าจะต้องเป็นมดงาน เพราะว่าเรามีเบนเดวิสวิ่งขึ้นหน้า แล้วก็แบ็กซ้ายกับแบ็กซ้ายเนี่ยเราจะเติมขึ้นมา เพราะฉะนั้นกองกลางเราต้องรักษาตำแหน่งพยายามอย่าให้เขาดันขึ้นไป ก็พยายามสั่งให้เลี้ยงให้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย จ่ายบอลก็ปกติ อันนี้จะเหมือนกันเลย จะเป็นบอล winning midfield เป็นกองกลางคู่กองกลางก็คือจะเหมือนกันเลย ตรงนี้เขาจะเซตมาให้เป็นค่าตามตำแหน่งเขาอยู่แล้ว ก็แทบไม่ต้องปรับอะไรเลย ส่วนสำคัญของแผนเรานะครับ ก็คือนี่ครับ wing back ผมจะให้เขาดันขึ้นหน้านะครับ แต่ไม่ให้หุบเข้ามานะครับ เพราะว่าจะต้องดันขึ้นไปในส่วนของ inside forward ที่เขาจะหุบเข้าไปเป็นกองหน้าคู่เขาจะเลี้ยงออกไปริมเส้น ผ่านบอลสั้นง่ายๆ เปิดบอลบ่อยๆ จากด้านข้าง เปิดบอลจากด้านข้างถึงเส้นหลัง แล้วก็ทำประตูเมื่อแน่ใจนะครับ แล้วก็นี่ครับ กองหลังพยายามถึงจะเป็นกองหลังที่เป็นแบ็คเติมสูงบุกอะไรเงี้ย ก็พยายามลดความเสี่ยงในการส่งบอลหรือว่าอย่าไปติ๊กรับความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ เพราะบางจังหวะอาจจะไปจ่ายตอนที่อยู่ในแดนหลังอะไรเงี้ยอาจจะผิดพลาดได้ คู่หลังก็จะเป็นอันนี้ครับ เซตบอลจากแดนหลังก็คือเป็น ball playing defender แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวstop เป็นตัว cover เป็นตัวเข้าซ้อนนี่ครับ ก็จะรักษาตำแหน่งประกบชิดตัว จริงๆกดอันนี้ไม่มันจะถ่างเกินไปผมเลยไม่กด แล้วก็กองหลังจะต้องเลือกเลี้ยงให้น้อยนะครับ แล้วก็พยายามให้เขาเลี้ยงน้อยครับ แล้วก็บาวตัวนี้จะเป็นตัว stopper จะเหมือนกันเลย ก็คือเลี้ยงให้น้อยลงเฉยๆ แล้วก็จะชน เป็นตัวชน แล้วก็ตัว cover เนี่ยจะซ้อน ผมไม่ได้ตั้งเป็นซ้อน ส่วนอันนี้จะเป็น invert wing back back จะมีความสำคัญมากนะครับ จะหุบเข้ามาด้านใน จะหุบเข้ามาด้านในเป็น คือจะไม่เติมนะครับ จะเป็นคนหุบเข้ามาเพิ่มพื้นที่ในแดนหลังในการ set up แดนหลังแทน ตรงส่วนนี้ ก็จะเลือกให้เลี้ยงให้น้อย แล้วก็ลดความเสี่ยงอะไรประมาณนี้ครับ การครองบอลนี่ผมจะเซตเป็นแบบนี้นะครับ โจมตีแนวกว้างห่างกันขนาดประมาณปานกลางครับ แล้วก็จ่ายบอลไปยังที่ว่าง ดึงจังหวะ แล้วก็เน้นโจมตีทั้งตรงกลาง เพราะตรงกลางเรามี3ส่วน คือเป็นกลาง2แล้วก็กลางรุก1แล้วให้ปีกเราเติม พอแบ็คเราเติมสูงแล้ว แต่ set up บอลเนี่ยจะเริ่มจากแดนหลัง วิธีผ่านบอลก็จะเลือกสมดุล สั้นบ้างยาวบ้างครับ ได้หมดเลย สั้นบ้างยาวบ้าง แล้วแต่หน้างานครับ จังหวะการเล่นก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็นี่คือ step การอยู่ใน final พื้นที่สุดท้ายของฝั่งศัตรูนะครับ ก็จะเป็นเน้นต่อบอลเข้ากรอบเขตโทษ แล้วก็เน้นเปิดบอลต่ำ ก็คืออารมณ์เหมือนปาดนะครับ ก็คือ overlap ขึ้นมาแล้วก็ปาดเข้ามาเลย แล้วก็ dribbling จะเป็นไม่พยายามเลี้ยงบอล แล้วก็สร้างสรรค์เกมโดยอิสระนะครับ การทำเกมรุกเนี่ยครับ เข้ากดดันตลอดเวลา เพราะว่าพื้นที่เราตรงส่วนด้านหน้าเราจะมี4คนอาจจะวิ่งผลัดได้ง่ายกว่า ก็จะใช้เป็นโต้กลับเร็ว เมื่อแย่งบอลกลับมาได้ก็คือใส่เลย การออกบอลของผู้รักษาประตูจะออกบอลเร็วนะครับ ออกมาที่ปีกซ้ายขวาครับ หรืออาจจะเป็นแบ็คที่เป็น วิงแบ็คแล้วก็ใช้การรูปแบบการขว้างบอลยาวมา อันนี้ครับ ส่วนของการคุมพื้นที่แนวรับผมจะดันลงมาหน่อยครับ ไม่สูงไปเพราะอาจจะโดน หลุดล้ำหน้ามาได้ ก็ประกบชิดตัว กีดการผู้รักษาประตูออกบอลง่ายหน่อยอะไรเงี้ย บทอัดหนักหน่วงอะไรประมาณนี้ครับ ลูกตั้งเตะผมจะใช้เบนเดวิสนะครับ ทั้งหมดเลย ฟรีคิกอาจจะเป็น ลืม เบนเดวิสเหมือนกัน แทบจะทุกอย่างครับ มีแค่ลูกทุ่มที่จะใช้ ถ้า ลูกทุ่มถ้าบอลออกซ้ายก็จะเป็นแบ็กซ้าย แล้วก็กองกลางฝั่งซ้าย แล้วค่อยไปกองกลางฝั่งขวา ฝั่งขวาก็เหมือนกันครับ ก็คือจะเป็นแบ็กขวา จะเป็นกองกลางฝั่งขวา แล้วค่อยไปกองกลางฝั่งซ้ายนะครับ ผมจะเอาลอง แบบนี้ อันนี้ corner กับฟรีคิกไม่ได้สนใจค่าพลังนะครับ เน้นปั้นเบนเดวิดไม่เก่งต้องขยันครับ โอเค จริงๆก่อนหน้านี้ผมเล่นไปแล้ว แล้วผม กดปิดหน้าต่างแล้วมัน OBS ผมมันตัดเลยครับ โอเคก็ เดี๋ยวผมจะให้มาดูแผนตอนเล่น ที่เป็นนัดกระชับมิตรจริงๆเลยอ่ะ ดีกว่ากดต่อไป โอเคครับ โอเค บอมอยู่ที่มัว ลอง เดวิส เฮนรี่ เดวิส เดวิส ทำอะไร เปิดเข้ามาด้านข้าง นี่ครับ บอลอยู่ที่มัว เติมขึ้นมา เซตดอน เห็นไหมครับ แบ็คเราจะไปหลังเส้นแล้วก็เปิดเข้ามา เปิดออกมาครับ พื้นที่ โอ้โห เล่นบอลเร็วเลย โอ้โห จุดโทษเลยลูกนี้ แมตตี้ เทเลอร์ แพ้ที่มุมขวา ดู stat rating นักเตะด้านล่างนะครับ ว่าแล้วก็ส่วนหัวใจเนี่ยเป็นความฟิต หลอดพลัง stamina ครับ โอ้โห เปิดค่อนข้างดีนะครับ แม็กกอเน่ โอ้โห ยิงไกล แม็กกัวเน่ มัว เทเลอร์ ยิง โอ้โห ชนคานอีกแล้ว มัวเติมเกมค่อนข้างสูงเลย บานาแกน โอ้โห วอลเล่ เดวิดเปิด เสาแรก มง เรียบร้อย นาธานฮอลแลนด์ ดูครับ ลูกเปิดจากเบนเดวิส แล้วก็มัวมงมาเซฟได้ แล้วก็ฮอลแลนด์ซ้ำเข้าไป ฮะ คุณเห็นอะไรนั่นหรือเปล่าครับ คุณเห็นอะไร คุณเห็นอะไรนั่นหรือเปล่าครับ ผู้รักษาประตู ทำอะไรครับ สตีเว่น ฮอลแลนด์ บานาแกน มัวครับ เปิดโคตรดีนะครับ หลุดแล้ว โกไม่ออกมา โอ้โห เกือบโดนครับลูกนี้ ผมว่าผู้รักษาประตูเราต้องเปลี่ยนครับ โอเค เริ่มขึ้นหลังนะครับ โอ้โห โอ้โห สวยมากครับ ลูกนี้ เจมส์กอสดิ้ง จากการเปิดบอลของเบนเดวิส ดูนะครับ ลูกนี้เปิดมา โกสดิ้งมง โอ้โห สวยจริงๆ อาจจะกูดแฮมหรอ บอกให้เปลี่ยนเป็นกูดแฮม โอเคได้ บอดอก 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 โอ้โห สวย วิลเลียม บอดิน โอ้โห ยิงไม่เข้าได้ไง สถิติเราค่อนข้างสวยนะครับ ดูนะครับ โอกาสยิง 27 ยิงเข้ากรอบ 11 ได้มา 3 ลูก เปอร์เซ็นต์การครองบอล 70% นะครับ บอดิน ลูกแทงหลุดเข้ามาแล้วก็เห็นนะครับ Inside Forward เราก็จะสวปเข้ามาแทน โอ้โห ลูกนี้คือกองหลังแบบ แย่มากครับ วิลเลียมมงช้อยมา แล้วก็กูดแฮม
วิลเลียมเปิดมาที่บอลดอกบอดี้
แทรกตัวสอดตัวเข้าไปมงจ่ายมา แม็กนอลลี่ มาแล้ว เติมสูงมากเลยครับ กองหลัง ขวาเราครับ วิ่งไปสุดเส้น เปิดมาที่เสา2 เรียบร้อย โอ้โห กูดแฮม ไทเลอร์ กูดแฮม นี่ครับ เรียบร้อยครับ Best Performance เบนเดวิส ดู stat ส่วนตัว ของทีมนะครับ ห้องหลังผมว่าเล่นดีหมดเลยนะ เติมสูงมาก 7.8 อีกเราค่อนข้างดีเลย ตัวนี้ตัวอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ อเลสซานโด โรดริเกส กอลิน เป็นตัว set up play ได้ดี โอเค โอเค บอลเริ่มมาที่เราเคลียร์ก่อนนะครับ บานาแกนมาที่กอดดิ้ง โยนมาที่บอลล็อก กอดดิ้ง เซตดอน ฮอลแลนด์ เลี้ยงไป บอลล็อก ยิง โอ้โห ข้ามคาน ดูนะครับ บานาแกนมาที่ฮอลแลนด์นะครับ แล้วเขาก็ โอ้โห โรนลโดช็อปไปหนึ่งที เลี้ยงมาที่ริมเส้น หามุมแล้วก็ปั่นโค้งโค้งหนีมือผู้รักษาประตูสวยมากครับลูกนี้ สวยงาม ดอนครับ ผมต้องหาแบ็กซ้ายจริงๆนะเนี่ย โกสดิ้ง มาที่อีสต์วูดบาว นี่นะครับ การ set play จะหาตำแหน่งที่ว่างแล้วก็บอลด็อก โอ้โห สวยมากครับ ลูกนี้ ดูครับการถ่ายบอลมาที่ ปีกขวาแล้วก็สปาซอฟคืนกลับมาแล้วก็เบิ้ลออกมาเลย หลุดตำแหน่งครับ ใช้ Advanced Forward เขาชอบหลุดแบบนี้นะ ฮอลแลนด์มาแล้ว บานาแกน โกดิ้ง บานาแกน บอลล็อก ฮอลแลนด์หลุดเรียบร้อย โอ้โห ฟอร์มดีมาก ซีเกตผมจะออกครึ่งหลังนะครับ เซตดอนก็น่าจะเอาออก ดวลกลางอากาศแพ้ แล้วเขาก็หวดเลย โอ้โห โค ยิงสวยจริงครับ มีส่วนกับเกมค่อนข้างเยอะดูครับ สปาซอฟหลุด โอ้โห คม สลาวี สปาซอฟ คมจัด มาดูชุด2ครับ วิลเลียมมาแล้ว มาแล้ว หลุดมาแล้ว โอ้โห ล้อดีมากนะครับ ตัวนี้ เปิดมา แชมเบอร์ วิลเลียม โอ้ ข้างหลัง โก ดูโกแล้วครับ โชว์เซฟหรือเปล่า โชว์เซฟหรือเปล่า ไม่ได้โชว์ ดูครับ หลุด หลุดดีมาก โอ้โห นิดเดียว โดนเสียบสกัดออกไปได้ อันเดรส อันเดรส มงเรียบร้อย ปัญหาคือกองหลังเราก็แอบเป็นทิชชู่เปียกอยู่นะครับ ดูนะครับ ช็อตนี้ เปิดออกมาด้านข้าง ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าด้วยนะครับ โยนมา คัมมิ่ง โอ้โห ยิงดีครับ โอ้ ได้จุดโทษอีกแล้ว ลูกนี้เรียบร้อย โอ้โห เหยียบกลางประตูเลย เดี๋ยวนะครับ ถ่ายมาที่โกดดิ้งมา ฟรานซิส หวดเลย โอ้โห โก แต่ละคนคุณภาพหน่อย วิลเลียมมาแล้ว โอ้โห สวยครับ มัว โรดิเกส โอ้โห สปาซอฟ บอด็อก ยังได้ วิลเลียมไปอีกแล้ว ตัวจี้เลยอะ ลองเปิด ลองเปิด โอ้โห สปาซอฟมงอีกแล้ว โอ้โห วิลเลียมมง มงออก จบเกมครับ ชนะ 6-3 ผลงานไม่ดีนะ ถ้าดูตามจริง ดู นาธานฮอลแลนด์ อ๋อ คีย์ซักเซสได้ไหม 5 ดอก ก็ค่อนข้างเยอะ และอันวิลเลียม 4 โหดมากนะ ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นคอส 11 เข้ากรอบ 3 6 5 ไลอันวิลเลียม 35 Area Ball ใช้ได้ครับ